แนวกินมื้อนี้ของเฮาพี่น้องจ๋า สาวน้อยมีเมนูก้อยเนื้อเด้อ โดยเชฟมืออาชีพจ้า เชฟโซน่าได้อยู่บ่ โซได้อยู่เนาะ นี่แหละเชฟประจำค่ะ แต่ว่าหัวก็อยากแป้วจักหน่อยมื้อนี้ <laughs> เป็นหยังนี่นะ หัวนะหาก็เห็น <laughs> ได้ข่าว ได้ข่าว <laughs> มื้อนี้มีเมนูก้อยเนื้อค่ะพี่น้องค่ะ อีสานบ้านเฮาค่ะ ซุมแซวค่ะ เพราะว่าใกล้ช่วงปีใหม่เนาะ เพิ่นก็สิมีซุมแซวกันเล็กๆ น้อยๆ ตลอดละค่ะ ช่วงนี้นี่ทั้งก้อยทั้งย่างค่ะ อันนี้ซอยซะก่อนนี่ แถมมีเมนูตำบักหุ่งนำค่ะ เดี๋ยวเฮาสิตำบักหุ่งนำจ้ะ ส่วนอันนี้เฮาก็เตรียมผักบัวผักหอมค่ะ นี่ อุ้ย อันนี้นี่กินกับก้อยแซ่บเด้อค่ะเนี่ย ผักหยังนะลุงใส อันนี้เขาเอิ้นนะ
ตูม ตูมซะอุ
เออ นี่กินกับก้อยแซ่บหลายค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาท่ากินก้อยเนื้อนำกันจ้า ให้พ่อครัวเพิ่นซอยซะก่อน โอ้ เสียงรถก็สิดังจักหน่อยนะคะ ใกล้ปีใหม่ก็บ้านเฮาก็สิคึกคื้นได๋ เออ รถหลายค่ะ เพราะว่าคนไปเฮ็ดงานเมืองกรุงเพิ่นก็พากันกลับบ้านเด้ ปีใหม่ เฮาก็ซุมแซวค่ะ อันนี้ต้มเพี้ยเด้อ ต้มเพี้ยขมๆ ค่ะ เฮาสิเอาใส่ก้อยเนื้อค่ะ ก่อนที่เฮาสิเอาใส่ เฮาก็ต้องต้มซะก่อนจ้ะพี่น้องค่ะ อุ้ย ฟดแล้ว ปูมปูมแบบนี้นะ ปูมแท้ไอ้โต้ง ไอ้โต้ง ปูมปูม เออ จุ่มลงไปนำ นี่ <laughs> เกือบบ่ได้กินเพี้ยค่ะ เพี้ยขมๆ กลิ่นสูงขนาดพี่น้องจ๋า นะ เดี๋ยวบัดนี้เฮาก็สิมาหมักเนื้อค่ะ
บ่เกี่ยวกัน
อันนี้เป็นย่างเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเอาไปหมักจ้า นี่นะ ทำการหมัก อุ้ย มื้อนี้มากินนำกันนะคะพี่น้องค่ะ เมนูแซ่บๆ บ้านเฮา ของแซ่บอีสาน ย่างเนื้อ ก้อยเนื้อ หมดแซ่บอยู่นี่แหละค่ะ
เบิดเท่านั้นแหละ
เออ พุ้น สดๆ อุ้ย อีกจะคำแน่ อีกจะคำแน่ อีกจะคำมึงแน่ลุงใส แซ่บบ่
โอ้ย คักปานนั้น
อื้อหือ เนื้อสดๆ เนาะ เพิ่นเฮ็ดมาสดๆ นี่ก็คือกินได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ เออ บ่ก็ขอโทษขออภัยกับคนที่เพิ่นบ่กินดิบเนาะ เออ เฮากะตามภาษาคนอีสานแหละค่ะพี่น้องค่ะ เออ บ่ย้านหยังจักอย่างในโลกอันนี้
ย้านแต่เมีย
ย้านแต่เมีย เพิ่นว่าย้านแต่เมีย มีเมียให้ย้านอยู่บ่
บ่มี
บ่มี โสดเด้อ ผู้บ่าวเด้อค่ะ อันนี้ผู้บ่าว <laughs> เว้านัวหัวม่วนพี่น้องจ๋า ตามภาษาคนบ้านนอกบ้านนา มา เดี๋ยวสาวน้อยสิเอาเนื้อไปหมักซะก่อนค่ะ เฮาสิย่างเด้อ มื้อนี้มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้องจ๋า แนวแซ่บค่ะ ซุมแซวก่อนปีใหม่จ้า